โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็อันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรไงเพิ่งเจอ3 map เนี่ย เป็น map แรกก็จะเป็น map ทางหน้า Cyberpunk อ่ะเหมือน Cyberpunk อ่ะประมาณนั้นแต่มันเขียนว่าอะไรวะ แป๊บหนึ่ง ก็ต้องไปภาษา โอเคมันอ่านว่า
Dawn of Aurora.
ฮะอ่านประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ map นี้ครับเป็น map ว่า ยังไงเหมือน Cyberpunk เลยเป๊ะโอเคครับเข้าไปก่อนเลย เราก็จะรีวิว3 map ครับจะเป็นทางด้าน Cyberpunk อันแรกอันที่2ก็คือ Star Wars Battlefield ที่ผมเรียกว่าไง ไปเล่นให้ดูกันตอนนั้นเกมคอมหมดเลยและที่3ก็จะเป็นทางด้าน Phasmophobia ครับก็นั่นแหละ นะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหดู ถือว่าเขาอาจจะแบบว่า อัปเดตไม่ค่อยมากนะถ้าอัปเดตไปเรื่อยๆเนี่ยบอกว่าภาพสวยเลย นะ อันถ้าเป็นภาพสะท้อนหรือแสงอะไรแปลกๆอ่ะก็อาจจะเป็นอันนี้ครับ เป็นการตั้งค่าตรงเนี้ย <laughs> นะ โอเคครับ continue ครับก็จะมีทางด้านทีม แบบเรียกทีมอ่ะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่า ไม่เคยดู Cyberpunk แล้วก็ไม่ได้เล่น Cyberpunk ครับดูพลางๆนะ แต่ดูอ่ะประมาณนั้นแหละ <laughs> นะ ก็จะมีทีมครับ6ทีมแหละ หรือว่ามีมากกว่านี้วะไม่มีโอเค ผมจะเลือกทางด้านทีมนี้ครับ อันเท่ดิชุดเท่ <laughs> นะครับโอเคมาแล้วครับก็คือไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นแบบว่า แป๊บนึงนะ F เป็นการแบบว่า กำหมัดนะต่อยนะต่อยไม่ แป๊บนึงขอดูก่อน ว้า20เลยนะ โอเคครับ G เหมือนแบบว่าอันนี้เหมือนตำรวจเลยเว้ยเห็นไหมอันนี้คือแบบว่าเหมือน อะไรนะโอเค เหมือนแบบว่าที่ จับอะ <laughs> นะ สำเนียงไม่ได้ <laughs> โอเคแล้วก็นี่เป็นการแบบปืนช็อตอะ taser อะ taser อะ ไม่ใช่โอ้บอกว่าใน เนี่ยดูแล้วก็มีปืนMP5 ครับเหมือน MP5 ป่ะวะ เราดูไม่ได้วะ นั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวขอออกไปดูก่อนว่าข้างนอกเป็นยังไงนะครับก็จะมี map ทางด้าน ตรงนี้ฮะ คือ map น่าจะกว้างขอตัว M แป๊บตัว M ก็คือการเปิด map นะ แล้วก็มาดูครับโอ้โห map แบบกว้างมากนะมีทะเลทรายมีทั้งเมืองแล้วก็อะไรเยอะเลยนะครับ ก็คือ map กว้างอะนะ ซึ่งอันที่เป็นภาพสะท้อนตรงนี้อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ไปหนึ่ง นี่ อ้าวไม่ใช่ด้วย SSR นี่คืออะไรคือเป็นทางด้านสะท้อนนะครับ มันคืออะไรตรงไหนเนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นตรงนี้ปะมันสะท้อนไป เหมือนพื้นกระจกอะประมาณนั้น นะ ก็จะมีทางด้านเขาเรียกว่าของด้านล่างเห็นไหม1 2 3 4 5จะไปแค่4หยอกไม่ถึง10ถึง6โอเค นะครับผมก็กดตัว U เอ้ยไม่ใช่ตัว U ดิ เนี่ย เอากดตัว T กดตัว T เป็นทางด้านการรับ quest ครับ ก็จะมี quest มีเวลาให้ดูนะครับผม ก็คือ เดี๋ยวเวลาเร็วขนาดนี้นะโอเคทำให้เขากดตัว I ตัว I เป็นทางด้านบอกว่าให้ดูหลายๆอย่างคือจะมี inventory ครับเป็นทางด้านกระเป๋าอ่ะ ไปหนึ่ง อย่าน้ำลายแป๊บ โอเค เป็นการทางกระเป๋านะครับก็จะมีของอะไรใส่ไว้ตรง backpack นะครับบนกระเป๋านั่นเอง โอเคตอนหน้าก็ map ต่อไป map อ่ะบอกว่าคนขี้เกียจกดเพราะว่าตัว M นะตัว M เป็นการกดปุ่มลัดอ่ะแล้วก็ตัว P เป็นกดเป็นโปรไฟล์อ่ะถ้าคุณบอกขี้เกียจกดว่าไอ้ตัว I กดมันแบบนี้นะประมาณนั้น นะครับผมก็มีทางด้านแบบนี้ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ edit avatar นะครับก็อันที่จริงอ่ะพอเรากด continue แล้วก็กด กด continue อ่ะ ตอนแรกอ่ะมันอาจจะให้เราสร้างตัวหรือว่ากดทีมให้เลือกทีมแล้วก็สร้างตัวหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะให้เราสร้างตัวนะครับตอนแรกๆแต่มาใส่หน้ากากได้ขี้โคตรเท่ แล้วก็จะเป็นกรุ๊ปแรงนะประมาณนี้ ก็ต่อไปครับเป็นทางด้าน store นะครับอ่านดอกว่า อ่านถูกป่ะ ก็จะมีทางด้าน game pass แล้วก็ อะไรเอ่ยเยอะเลยเป็นเหมือนแบบเปิดกล่องมีตังอะไรเอ่ยไม่รู้ครับแล้วกด exit ออกมาครับ ก็จะมีตังมีทางด้านอะไรก็ไม่รู้ครับใครที่ เล่นแบบนี้เป็นก็ บอกนะ ถ้าอยากให้รีวิวแบบ ละเอียดเนี่ยก็ ขอกันไม่ได้ โอเคแล้วก็จะมีตังครับก็ ทางด้านเกาะทางด้านเลือดนะแล้วก็ stamina ครับผมกด shift อยู่เนี่ยวิ่งอยู่ กดตัว C นั่งกดอะไรโห นะครับผม ประมาณนี้ นะ พอตัว P ก็เป็นกดโปรไฟล์อะไรประมาณนั้น นะครับผมโอเคครับขอไปต่อ ไปเกมต่อไปเลยโอเคครับแบบต่อไปเป็นทางด้าน Star Wars นะครับผม นะ แบบไหนเป็นยังไงก็ บอกเขาไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวขอเอาแบบสาวก่อน Star Wars Battlefield วัด ทำไม <laughs> นะครับผมเรียกว่าปกเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมโอเคครับกดมาปุ๊บเห็นไหม บอกว่าเหมือนเป๊ะอยู่นะผมว่า ให้ผมเปรียบเทียบ ใน Roblox กับ เกมจริงก็ คอมเมนต์ก็ได้ <laughs> นะครับผมขอเช็คก่อน โอเคครับก็จะมีทางด้านเหมือนเป๊ะเลยนะนี่จริงๆก็จะมี ว่าอะไรนะอะไรว่า support แล้วก็ แบบนี่อะ ลูกซองอ่ะแล้วก็ sniper แล้วก็ assault rifle แบบเป็นคนบอกว่ายิงปืน เป็นคนจุไรเฟิลจู่โจมอะให้มาแล้วนะ แล้วก็ไอ้ที่มันภาพแบบเงาเงาสะท้อนสะท้อนแบบนี้ ภาพหนึ่งนะ ทุกคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่ไม่สวยจังว่าคือไม่ใช่นะ นะเอาผมปิดได้ให้ดูนะครับผมเรื่องแสงเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านอันนี้ด้วยใช่ไหมผมปิดปุ๊บเนี่ย มันว่าเฮ้ยมันสวยนะผมเปิด เฮียเลยวะเนี่ย นะ เปิดไปเลยเปิดไปโอเคครับก็ถ้าเกมจริงเนี่ยผมเคยเล่นมาอยู่มันจะมี skill นะครับผม มี skill แต่อันนี้จะมีอะไรไม่รู้อ่ะ อันนั้นครับ เราก็จะไม่มีบอกว่าอุ้ยดูดิ เจนได้ด้วยถูกปะวะ Star Wars ไม่ค่อยเยอะ นะครับผมตายหนึ่ง มีการปัดด้วยนะเหมือนแบบในตัวเกมเป๊ะนะฮะ แล้วก็ยึดจุดนะ อาจจะมีแค่ยึดจุดแค่อย่างเดียวนะครับผมรอให้เขาอัปเดตมาเยอะๆนะ ค่อยมาเล่นก็ได้ เดี๋ยวอัปเดตให้แล้วกัน นะครับผมหรือว่า ทำแบบไม่ได้ดีเลยดูดิมันสะท้อนอ่ะใช่ปะ หมายถึงว่ามันปัดที่เรายิงไปอ่ะใช่ปะ นะครับผมโอเคก็มีแค่นี้แหละจริงๆอ่ะ ใช่ปะ ขอกดมั่วก่อน โอเค ก็กดตัว C ตัว X ก็เหมือนเป๊ะเลยดิ X เห็นไหม แล้วก็กดตัว V ครับใช่ไหมตัวไหนวะที่มันทำให้แบบว่าเป็นมงคลที่หนึ่งโอเคกด Z ครับ อันที่จริงนะตัวเกมจริงๆเนี่ยก็คือกด X ค้างครับ ได้ปะวะ <laughs> ก็มึนเลยโอเคครับกด Z แล้วก็มันทำไมไม่เข้ากล้องวะ ไม่เข้าซูมอ่ะ ซูมปืนอ่ะ ยิงตั้งนานละ นั่นเพื่อนหรือคนวะน่ะหรือว่าศัตรูวะน่ะ ปวดหัวเลย ตอนนี้ผมปวดหัวมาก แมปอะไรเนี่ย ตายหนึ่งยอก อ๋อ ลองเปิดเสียงให้อะไรเปิดทุกคนบอกว่าเฮ้ยพี่เสียงมันเงียบจังว่าโอ้โหเสียงอะไรดังชิบหายเลย เสียงโคตรดัง ตายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขวางกูทำไมเนี่ย ตายสอง โคตรดังเลยเสียงอะแล้วก็โอ้ภาพสวยมากครับโอเคครับเปลี่ยนไปต้อมแมปต่อไปเลยครับผม ก็ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็มันก็มีแค่เสียงแบบจิ้ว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 แล้วก็มีเสียงคนนึงประมาณนั้นนะครับผม เรื่องว่ะ Cyberpunk ผมยังไม่ได้เปิดเสียงเลยนี่หว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าเสียงในเกมเป็นยังไงก็เข้าไปอีกนะ ประมาณนั้นโอเคครับต่อไปครับก็จะเป็นแมปที่3กันแล้วครับผมเป็นแมปทางด้าน อะไรนะพาราโนมิซ่ามิค่าขวานถูกปะเนี่ย ไม่รู้อะแต่มันเป็นแมปทางด้าน Phasmophobia ผมว่าเหมือนที่สุดนะ ถ้าใครมีแมปอะไรที่มันเหมือน Phasmophobia ที่สุดก็ ลอง คอมเมนต์มานะประมาณนั้น โอเคครับผมขอเข้าไปดูก่อนนะครับผม เฮ้ย เนี่ย ผมจะเข้าไปคร่าวๆนะแบบว่าอันที่จริงอ่ะตอนนั้นผมเคยเข้าไปเล่นเว้ย แล้วผมก็เจออะไรวะ ผีอ่ะ ซึ่งโอเคอันนี้
Welcome to Paranormica. Go check the whiteboard for any lobbies you might be able to join, or just
โอเคถ้าคนได้ยินก็เป็นแบบว่าเสียงน้ำ เสียงน้ำแล้วก็เสียงคนพูดคุยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็คืออาจจะมีทางด้านฉายครับ นะกูนึกว่าเกม Identity V เวนโอเค ตรงนี้ก็สวยนะสวยดี นะครับผม นะแล้วเดินลงไปตรงนี้มันเป็นอะไรวะ มันเป็นแบบยอกหินย้อยไม่ต้องเดินแบบกูขี้เกียจ แต่ภาพสวยนะครับผมตรง นะ ตรงนี้ก็จะมีทางด้านคูณ2 VIP ก็จะมีแบบว่าเติมตังค์ใช่ไหม โอเคครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยว่าเลื่อนเป็นลูกกิ้งนะเลื่อนขึ้นลงโอเค ผมอยากกดมานี่ไงจุดจอยเข้าไปครับ พอกดจอยสำเร็จปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ refreshing นะครับโอเคถ้ากดไม่ได้ใช่ปะ ถ้ากดเข้าไปคุณต้องเข้าสิ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง ฮะ โอ้คนนั้นเต็มเจริญเด้อโอเคครับอันนี้ก็ได้3คน เข้าไปกูก็3อ่ะ ขอลองเถอะ เดี๋ยว มันนานแปลกๆเฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้เนี่ย โอ้โหเฮ้ยนี่พอเราเข้าไปกดไปปุ๊บเนี่ยเข้าไปทางด้านล็อบบี้ เป็นแบบว่าในรถเลยนะครับผม ก็เป็นการเล่นรถเลือกรถ ผมเคยดูอยู่นะ ว่าถ้าเราเข้าไปในเกมปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นทางด้านอะไรวะที่มันเป็นแบบว่า ข้างในมันจะเป็นแบบว่ายังไงเครื่องห้องเก็บของอะห้องเก็บของอะนะแปะภาพให้ดูแล้วกันในประมาณนั้น นะครับผมโอเคก็จะมีกาแฟอะไรไม่รู้เนี่ยอ๋อ ใครทิ้งกาแฟเนี่ยรู้ โอ้โหกาแฟอะไรวะเนี่ย กินหน่อย อร่อยดี ไม่อะโอ้โหมีการไฟดับด้วย โอเคครับตรงด้านตรงนี้ก็จะมีทางด้านReady up อะแล้วก็ item ก็จะแบบ ก็สามารถซื้อได้นะผมก็นี่คือเงินเรา100 บาทซื้ออะไรได้วะเนี่ย นะ ก็จะเหมือนแบบ Phasmophobia เลยเอาเปิดเสียงไว้ก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นเสียงลมอ่ะเสียงลมอ่ะ คือมึงจะไม่กดกันใช่ไหมครับ ดูCan I get อ่ะว้าวว้าวดีมากออก กดตรงนี้อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่ง นะครับผม โอเค กดมาพูดรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเห็นเสียงแบบลมอ่ะลมฟูแล้วก็
Welcome to Paranormica. Go check the whiteboard for any lobbies you might be able to join.
ถ้า เราเข้ามาเนี่ย อย่าเปิดเสียงเกมดังครับ มีโอกาสสะดุ้งได้ครับ <laughs> ประมาณ
2,000 years later.
คือกูกดแล้วนะครับ เนี่ยกดดี วัดแมปพอยสันแล้วหยอกหยอกหยอกสักครู่ไป สครูไปสครูไป <laughs> สครูอะไร single story นะ กูอ่านถูกปะวะเออไหนแม่งไอ้เคี้ยนี่แม่งหลอนกับผีอีกไอ้สัส เฮ้ยถูกแล้ว นะครับผมมือกด เดี๋ยวต้องดันมันนะ เฮ้ยเหี้ยโอ้โหหายไปกับตัวฮะ หายไป กูที่หาย โอ้ย ปากกูนี่ดีจริงๆ นะครับผม คือไอคนที่พูดว่าให้รอเพื่อนกดเนี่ยคือพึ่งยังไม่กดเลยนะมึงเห็นเหมือนเนี่ยมึง unready เนี่ย ฮะ มึง unready เนี่ย ไอไซล่า เป็นอะไรอย่างหนาเนี่ยแค่นี้มันเป็นอะไรวะฮ่าฮ่าฮ่าเออดีมาก กดดีครับ ready ready เขียนถูกอีกป่ะเนี่ย ready กดกด กด เออกดเนี่ยมึงคนท้ายแล้วเนี่ยเออกดเลย กดเข้าเกมเลย พลาซ่า ready <laughs> กดดิ มันอาจจะต้องมันแบบมันอาจจะคลิกแล้วเว้ยมันอาจจะคลิกรัวๆไปผมก็ได้เมื่อกี้น่ะ แล้วบางเกมมันก็จะ delay นานเนาะ โอเคครับเข้ามาแล้วครับในเกมโอเคครับในเกมก็จะมี5คนเต็มนะ5/5อะไรประมาณนั้น โอเคกูจะได้เล่นในนานจิบหายเลยนะนี่ครับก็จะมี5คน นะ
You've arrived. Go check the whiteboard for any information that you might need.
ข้อ เสียงพอแล้ว เข้า มาเนี่ย จะมีคน พูด
Once everybody's done and made their guesses,
นะครับผมแล้วก็จะเป็นมองบุคคล
everybody should head into the van and you'll be out.
ที่ 1 ใช่ปะมองบุคคลที่1ใช่ปะ นี่ครับสวยเลยได้ที่มันเป็นแบบสะท้อนก็คือไม่ต้องสนใจนะครับผม โอเคครับเอา EMF มาแล้ว EMF หายไปไหนเอ่ย EMF อยู่นี่ครับ ผมเล่นให้ได้ให้ดูก็ได้เดี๋ยวคลิปมันสั้นนะ แล้วก็จะมีทางด้าน เขาเรียกว่า Spirit อะ Spirit Book นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านการเช็คอุณหภูมิอะประมาณนั้นนะครับ ผมดูมาพังๆแล้ว นะก็รู้กันอยู่ โอเคครับก็เข้าไปเลยครับ อันนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงนะเพราะว่า กูกลัวกูบอกตรง <laughs> นะครับผมโอเคแล้วก็กด E เพื่อเปิดประตูนะครับผมคือมันแหลกๆป่ะทุกคน ก็หาสวิตช์ไฟก่อนนะ มันอยู่ไหนเอ่ย อ๋อนี่มันเล่นนี้ครับ ก็เป็น แล้วกูเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นทางด้านการเล่นบอกว่าจะมีค่าหัวทางด้านบอกว่า สติว่าเราสติแตกหรือเปล่านะครับผมก็เขาเรียกว่าไงวะ ค่าอะไรไม่รู้อะประมาณนั้นครับแต่ทำไมกระตุกจังวะฮะ กูปวดหัวแล้วน่ะ อันนี้ห้องเสื้อผ้าเด้อนะครับผม แล้วทำไมมันกระตุกจังวะฮะ เฮ้ย EMF แป๊บหนึ่งนะ เราเข้าไปดู 2 ขีดครับ EM 2 ขีด นะ โอ้ยเหี้ยแสบหูว่ะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่ได้ <laughs> คือมันแสบหูกูโอ้ยกระตุกกระตุก อะไรเอ่ยกระตุกเฉย แล้วผมก็ปรับเสียงก่อน โอเค ประมาณนี้ เอาแล้วทิ้งยังไงครับทิ้งของโอเคผมจะบอกนะครับ โอ้ยกระตุกจังวะ โอเคครับก็ของก็กดทางด้านแบบ delete เนี่ยที่แบบว่าเราลบอักษรอะเนี่ยเราลบทิ้งไหมเห็นไหม เนี่ย นะ เอาของกูมาสัสราคาโมของกูเนี่ย เดี๋ยวขโมยของกูนะเอามานี่ ก็จะมีสมุดเอาไว้เขียนนะครับคือมันเหมือนเป๊ะเลยเว้ย บอกตรง อ่ะ เข้าตามกูมาสิเฮ้ย คือใครๆก็ได้ตามกูมา ทำไมไฟกูโอ้ยกูโดนตีโอ้ยอะไรวะเนี่ย มันบั๊กว่ะ ใครล็อกประตูกูเนี่ยโอ้กระตุกกระตุก นะครับผม คือตอนที่กูเล่นแรกๆเนี่ยมันไม่กระตุกเว้ยขนาดนี้ โอ้ยกระตุกว่ะ <laughs> แป๊บหนึ่ง โอ้ปรับก่อน ยังมันกระตุกอยู่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันกระตุกเกิน โอเค อ๋อถ้าเราไปปรับตามผมเมื่อกี้ได้ โอเคแต่กระตุกครับโอเค ผมอาจจะเล่นได้แค่นี้แหละประมาณนี้นะครับผม ถ้าอยากโอ้ยกูบั๊ก โอเคก่อนที่ผมจะไปผมขอทิ้งของให้เพื่อนก่อน เอาไปเพื่อนๆ เอาไปแล้ว นะ โอ้คือผมไม่ได้กลัวแล้วคือ เห็นไหมครับว่าแม่งกระตุกขนาดไหนนะ ครับผมโอเคครับก็จะมี3 map ประมาณนี้ครับก็จะเป็นทางด้าน Cyberpunk Star Wars และก็ทางด้าน Phasmophobia ครับ อ่ะ ถ้า map ไหนคือมันเหมือนที่สุด ก็มี2 map นะผมว่ามันเหมือน มันเหมือนทุก map แหละแต่คือมันรอแค่อัปเดตครับผม ก็ ไอ้แบบนี้สร้างมานานละ map Phasmophobia สร้างมาประมาณวันที่10เดือน2ของ ปีที่แล้วนะครับผมโอเคครับต่อไปก็คือ map ทางด้าน Star Wars map ทางด้าน Star Wars เนี่ยคือสร้างมาประมาณ2ปีที่แล้ว แล้วก็ วันที่12ครับแล้วก็เดือนฮะ แป๊บนึง กูดูผิดหรือเปล่า มันแล้วแต่แหละแต่มันอัปเดตตรงประมาณนี้นะเนี่ยอันนี้ก็อัปเดตประมาณ วันที่มันปีนี้แหละ นะแล้วก็คือมันอัปเดตสามเกมเนี่ยอัปเดตปีนี้หมดเลยนะครับผม ก็ไอปีนี้ก็เป็นปีที่แล้วนะครับผม นะไอ้ งงว่ะมันเขียนอะไรเนี่ย18งงว่ะเป็นจีนเหรอมันคนจีนเหรอว่าเป็นของจริง โอเคนะโอเค ผมไปแล้วครับก็กราบงามๆก็ ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ นะประมาณนั้นแหละแต่ว่าคนที่ไม่รู้นะถ้า คนที่รู้แล้วก็ อย่าว่ากูเถอะนะ บอกว่าเฮ้ยเพิ่งใช้ได้แล้วก็ไม่ใช่ได้ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นนะครับผมพอ <laughs> นะโอเคไปละ